ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตแอป Lucky เนี่ยนะมันชื่อ Lucky อะไรนะ เราก็จะไม่ได้ แต่ตอนนี้มันอัปเดตเปลี่ยนชื่อมาเป็น Catbox แล้วนะ มันจะ ตอนแรกมันจะเป็นรูป กล่องของขวัญสีส้มแอปสีส้มนะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสีเขียวแล้วให้เราดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะ สำหรับ ข้อมูลมันก็จะไม่หายนะสำหรับใครที่ยังจำอีเมลได้เนาะ ถ้าวิธีการจะย้ายนะมันจะขึ้นเรากดเข้าไปในแอปสีส้มมันจะขึ้นว่าให้เรา ย้ายมาเป็นแอปสีเขียวนะให้เราไปดาวน์โหลดใน Play Store จากนั้นมันก็ ให้เราทำการใส่อีเมลเราไปนะ ถ้าเราจำได้นะว่าเราใช้อีเมลตัวไหนผูกกับแอปตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปนะมันก็จะไม่หายนะ พวกเงินอะไรเงี้ยอย่างข้อมูลเพชรหรือเงินที่เรากำลังจะถอนนะมันจะไม่หายนะ มันก็จะอยู่คงเดิมไปให้เรา อันนี้เราก็ได้ทำการย้ายมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็มาเป็นแอปสีเขียวแล้วจากแอปสีส้ม โอเค แล้วก็กดมาทำภารกิจอะไรได้นะตรงนี้ สำหรับแอปตัวนี้เนี่ยมันก็ถอนเงินได้จริงนะ มีคนไปรีวิว มีคนมาเล่นอะไรเยอะแยะละนี่ อย่างตรงนี้นะ ผลมาตรงเล่นเกม มันจะมีคำว่าเกมเล่นเกมแมวอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่เล่นเราก็แนะนำให้เล่นนะ เกมตัวนี้ ให้เราทำการดาวน์โหลดเกมแมวแล้วก็เอา ID เกม ในแมวนะมาผูกนะ มันจะมีตรงให้ผูกอยู่แล้ว เราจะทิ้งลิงก์คลิปเกี่ยวกับการผูกเกมแมวตอนเล่นเกมแมวอะไรตรงเนี้ยไว้ที่ใต้ล่างคลิปด้วยละกันนะ เราเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนี่นะ มันจะมีเลเวลบอกนะว่าถึงเลเวลนั้นเลเวลนี้เราจะได้เงินกี่บาทได้เพชรเท่าไหร่นะ อย่างอันนี้เนี่ยเราก็เล่นเกมมาถึงเลเวลที่ 20 เนาะ พอถึง 36 เราก็จะได้ 10 บาทก็จะทำการถอนได้ ที่จริงเราก็มีเงินอยู่เนี่ยนะ มีเงินอยู่ 14 บาท เรามีเงินอยู่ 14 บาทเราถอนได้นะ เพราะว่าถอนขั้นต่ำมัน 10 บาท แต่ว่ามันติดตรงค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมมันจะคิดเป็นเพชรเนาะมันต้องใช้ 70 เออไม่ใช่ 700 เพชร แต่ว่าเราขาดอีกประมาณ เท่าไหร่93 เพชร มันก็เลยถอนไม่ได้ ไม่ต้องรอก่อน รอเล่นเกมให้ถึงแล้วก็สะสมเพชรไปเรื่อย นี่นะ ค่าธรรมเนียม 700 ก็เลยถอนไม่ได้ เงินนะมันได้ไวอยู่แต่ว่ามันจะได้ช้าตรงเพชรนี่แหละ มันต้องเก็บเพชรเก็บค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ย ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนจะ แปลงเป็นเงินนะ เอาเพชรมาแปลงเป็นเงินได้ แต่เราไม่แปลงหรอกเพราะว่า ขนาดมีเพชรยังไม่พอแลกเลย ไม่พอแลกค่าธรรมเนียมเลย แล้วมันก็จะมีกิจกรรมตรงนี้อีกนะเพื่อนๆ กดเข้ามาในตรงนี้ เมนูแรกเป็นเวลาอะไรเงี้ย กดเข้าไปนะ รอสักครู่ อันนี้จะเป็นกิจกรรมรับ 70 บาททุกวันนะสำหรับใครที่ เชิญเพื่อนเข้ามาเนี่ย มันก็จะได้รับ ไปเลย 70 บาท เชิญน่าจะประมาณ 4 คนไหมหรือ 2 คนนี่แหละ อันนี้เหมือนจะเป็นกิจกรรมนะมันบอกว่าเชิญเพื่อน1คนรับ 1.176 บาท ก็จะเชิญอยู่ประมาณ 2-3 คนเนาะเพราะว่าเงินที่เขาให้มามันก็ 68 บาทแล้วนะ เชิญมาประมาณ 2-3 คนหรือไม่ก็4 คนนะก็น่าจะได้ 70 มั้งไม่แน่ใจ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เชิญ ไม่ใช่ยังไม่เชิญหรอกเชิญแล้วแต่ว่าแต่ก่อนนะมันไม่ได้แต่ก่อนเป็น12 13 คนเนาะตอนนี้น่าจะเป็นช่วงโปรโมชั่นอะไรแบบมั้งมันมีบอกอยู่จำกัดเวลาก็ประมาณ 2 วันนะ โอเคสำหรับ กิจกรรมนี้ก็น่าสนใจน่าเล่นเหมือนกันนะเพื่อน สำหรับใครที่สนใจจะเล่นเจ้าแอปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปให้แล้วกันนะ สำหรับใครที่เข้ามาเล่นแล้วเนี่ยมันมีให้ใส่รหัสเชิญแล้วก็ขอฝากรหัสเชิญด้วยนะนี่รหัสเชิญของเราตัวนี้เดี๋ยวเราเอาไว้ที่ด้านล่างคลิปให้ด้วย แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า